แผ่นไวนิลเนี่ยทำจากแผ่น UPVC หรือเป็นแผ่นพลาสติกนี่แหละ ระยะห่างของแปเนี่ยไม่สามารถห่างกันจนเกินไปได้ เพราะว่าถ้าห่างจนเกินไปเนี่ยแผ่นพวกนี้เมื่อขึ้นไปเหยียบหรือขึ้นไป service เนี่ยมันมีโอกาสแตกเสียงจะเบามากๆเวลาฝนตก และข้อดีของเขาอีกอย่างนั่นก็คือนะครับ วัสดุไวนิลเนี่ยจะเป็นลักษณะในการติดตั้งก็คือจะไม่โชว์หัวน็อตนะครับลักษณะไวนิลคือเป็นลิ้นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม เวลายิงน็อตเข้าไปจะยิงปลายลิ้นตรงนี้ ยิงเสร็จแล้วก็ตีประกบ ดังนั้นเนี่ยน็อตมันจะอยู่ตรงที่เราประกบนี่แหละ จะไม่โชว์หัวน็อตข้างบนจะไม่เห็นหัวน็อตเลย สวัสดีครับ ผมโบ๊ทสาโรจน์ ส.แสงทองการช่างครับ วันนี้อยู่ที่หมู่บ้านอินดี้บางนา รามคำแหงหลังนี้เลย อินดี้บางนารามคำแหงนะครับ ต้องบอกว่าหลังนี้นะครับเป็นหลังแรกในโครงการที่เราได้งานนะครับ ตอนนี้เราได้อีกหลังนึงแล้วนะครับ หลังต่อๆไปก็หวังว่าจะเข้ามานะครับ โครงการนี้คุณผู้ชมค่อนข้างสวยเลยนะครับ ทางเข้าของเขานี่อลังการมากๆเลยคุณผู้ชม ซึ่งโครงการอินดี้นะครับจะเป็นบ้านสไตล์วินเทจเนาะบ้านคล้ายๆแบบแนวยุโรปอะแนวอังกฤษอังกฤษหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งในส่วนของอินดี้เนี่ยเราทำไปแล้วหลายโครงการนะครับ โครงการนี้ก็เป็นโครงการที่เปิดใหม่ๆเลยคุณผู้ชม ซึ่งหน้างานนี้เราจะมีทั้งหมด 2 ชิ้นนะครับ ก็คือหลังคาหน้าบ้านแล้วก็ห้องครัวหลังบ้านนะครับ ต้องบอกว่าห้องครัวหลังบ้านของเขาเนี่ยสวยมากๆนะครับ เลือก custom หน้าบานกระเบื้องอะไรพวกนี้ match กันจริงๆเลย ถ้ายังไงอย่าลืมติดตาม แต่สำหรับคลิปนี้เรามาดูกันหลังคาหน้าบ้านนะครับ หลังคาหน้าบ้านหลังนี้เป็นหลังคาสไตล์โมเดิร์นนะ ซึ่งเรามุงด้วยแผ่นไวนิลนะครับ แผ่นไวนิลที่เราใช้ก็เป็นไวนิลท้องเรียบนะครับ แต่พิเศษกว่าหลังอื่นก็คือ หลังนี้มีการเจาะรูด้วยคุณผู้ชมนี่เจาะรูต้นไม้ จริงๆก็เป็นการเว้นแผ่นไวนิลนะครับ ซึ่งในการเว้นแผ่นไวนิลตรงนี้นะครับคุณผู้ชม เราจะทำการเว้นเพื่อที่จะให้ต้นไม้นะครับทะลุขึ้นไปข้างบนนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเป็นหลังกลางเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงยากเนื่องจากอะไร ยากเนื่องจากมันไม่มีพื้นที่หัวมุมนะครับ ยกตัวอย่างอย่างหลังนู้นนะครับหลังตรงข้ามเลย ตรงนี้เป็นหัวมุม สังเกตหลังหัวมุมไหม บ้านเขาจะสูงกว่าหลังอื่นนะ หลังคาเขาจะสูงกว่าหลังอื่น ก็คือใครซื้อหลังหัวมุมก็คือเห็นความแตกต่างอย่างแน่นอนนะครับ และหลังหัวมุมมันจะมีพื้นที่ด้านข้างตรงนี้เนี่ยเอาไว้ปลูกต้นไม้นะครับ แต่ก็ไม่กันนั้นเลย หลังกลางก็สามารถปลูกต้นไม้ได้นะครับ อย่างตรงนี้เนี่ยเขาเว้นพื้นที่ไว้ปลูกต้นไม้นะครับ ส่วนหนึ่งเนาะ แล้วก็ตรงนี้ก็สามารถจอดรถยนต์ได้1คันเต็มๆเลยนะครับ ในการปลูกต้นไม้ ตรงนี้เนี่ยก็สามารถทำให้ต้นไม้เนี่ยพุ่งทะลุหลังคาขึ้นไปได้ ถ้าใครอยากเอาต้นไม้เก็บไว้นะ แต่โดยส่วนมากเนี่ยน้อยหลังนะครับที่จะปลูกต้นไม้เพื่อที่จะให้สูงเกินหลังคาตรงนี้นะครับ ต้นนี้นะครับเป็นต้นอะไรเอ่ยอ๋อต้นชงโคนะผมรู้จักต้นไม้ด้วยอันนี้คือต้นชงโคนะครับ ต้นชงโคตรงนี้ก็เป็นต้นไม้มงคลนะครับ ใครปลูกไว้ก็จะมีสิริมงคลเนาะ ซึ่งหน้างานของเราเราทำให้พิเศษก็คือสังเกตไหมเราวางแปนะครับ แปเนี่ยจะเป็นแปคู่นะครับ แปคู่ที่เราวางเนี่ยนะจะอยู่ใกล้ๆกับปลายแผ่นเลย ซึ่งแปคู่ตรงนี้เนี่ยครับสามารถ ทำให้แผ่นหลังคาเนี่ยวางอยู่บนหน้าเหล็ก แล้วก็มีการเว้นระยะได้นะครับ ในตรงนี้เนี่ยจะต้องวางแปคู่เอาไว้ปลายแผ่น เพราะไม่อย่างนั้นเนี่ยนะครับเรื่องของการติดตั้งเนี่ยอาจจะเกิดปัญหาได้นะครับ เช่นกันนะครับ ตรงขอบด้านในหรือขอบอีกขอบหนึ่งก็คือวางเสมอแผ่นตรงนี้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะครับในการติดตั้งเนี่ยเราดีไซน์และออกแบบมาเพื่อที่จะให้ match กับหลังคาไวนิลนะ ซึ่งหลังคาไวนิลเนี่ยเขามีมาตรฐานในการติดตั้งอยู่ ถ้าคุณติดตั้งแปนะครับที่ยึดกับหลังคาเนี่ยก็คือเขาจะวางแปเพื่อที่จะยึดน็อตเนาะ ถ้าแปมีระยะห่างกันจนเกินไปนะครับ การรับประกันของหลังคาไวนิลเนี่ยจะหมดลงเลยก็คือเขาจะไม่รับประกันเลย เพราะว่าแผ่นไวนิลเนี่ยทำจากแผ่น UPVC หรือเป็นแผ่นพลาสติกนี่แหละ ระยะห่างของแปเนี่ยไม่สามารถห่างกันจนเกินไปได้ เพราะว่าถ้าห่างจนเกินไปเนี่ยแผ่นพวกนี้เมื่อขึ้นไปเหยียบหรือขึ้นไป service เนี่ยมันมีโอกาสแตก มันมีโอกาสแตกเลยนะ ฉีกแตกได้เลย จะต่างจากเมทัลชีท เมทัลชีทเนี่ยมันจะเป็นแผ่นเหล็กรีดนะ เป็นแผ่นเหล็กรีด ซึ่งแผ่นเหล็กพวกนี้มันจะมีความเหนียวมากๆ มันจะไม่ คือขึ้นไปเหยียบอ่ะ มันบุบเต็มที่ก็บุบ แต่มันไม่ขาด มันไม่แตก มันไม่ร้าว มันไม่ขาด แต่ถ้าเป็นไวนิล ถ้าขึ้นไป service มีโอกาสแตกและเหยียบ มันมีโอกาสเสียหายอย่างแน่นอน ดังนั้น ในการวางแปตรงนี้จะต้องวางให้มีระยะที่เหมาะสม เดี๋ยวผมจะมาอธิบายตอนท้ายคลิป แต่ก่อนอื่นอยากให้ไปดูด้านนอกก่อน ด้านนอกตอนนี้จะบอกให้ว่าฝนกำลังจะตกคุณผู้ชม มืดมาเลยท้องฟ้ามืดมาเลยนะครับ แต่หลังคาของเราเนี่ยอยากจะ test น้ำฝนเหมือนกันนะครับ ต้องบอกว่าอยากจะ test น้ำฝน ซึ่งบางคนถามมาว่าเวลาฝนตกเนี่ยเสียงจะดังหรือเปล่า แต่วันนี้ผมดูแล้วว่าน่าจะไม่ทัน test แต่ถ้าเดี๋ยวคลิปต่อไปเดี๋ยวผมถ่ายในห้องครัวแล้วถ้าฝนตกผมจะมา test ให้ดูนะครับ ต้องบอกว่าหลังคาไวนิลจากที่เราเคย test มานะครับ ต้องบอกให้ว่าแผ่นไวนิลเนี่ยเมื่อโดนน้ำฝนแล้วเนี่ยเสียงจะดังน้อยกว่าแผ่นเมทัลชีท อันนี้คือข้อดีของเขาเลยนะครับ ซึ่งเสียงที่ดังน้อยกว่าตรงนี้เนี่ยก็มอบความประทับใจให้กับผู้อยู่อาศัยเนาะ เช่นยกตัวอย่างนะ เช่นนะ ถ้าฝนตกลงมาเนี่ยโดนแผ่นเมทัลชีทเนี่ยเสียงมันไม่ได้ดังลงมาข้างล่างเดียว มันอาจจะดังขึ้นไปบนห้องนอนได้นะครับ ตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าใครที่ชอบเสียงน้ำฝนหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นผมผมอาจจะไม่ชอบนะครับ แต่ด้วยตัวบ้านในการดีไซน์ต้องบอกก่อนนะ ด้วยตัวบ้านของการดีไซน์ ถ้าเป็นบ้านแบบนี้นะครับ ด้วยหลังคาชั้น2ของตัวบ้านเนี่ยเขา slope ไปด้านหลัง ดูอย่างตรงนี้ก็ได้คุณผู้ชมนี่ตรงนี้ อย่างที่ผมเรียนให้ทราบนะครับ ด้วยตัวโครงสร้างของตัวบ้านของโครงการนี้แผ่นเนี่ยเขา slope ไปข้างหลัง สังเกตนะ อาคารชั้น2เนี่ย น้ำเนี่ยมันจะไปลงข้างหลังอย่างเดียวเลย ดังนั้นเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเขาทำหลอกไว้เฉยๆทำหลอกทำจั่วทำอะไรหลอกไว้ ด้านหน้าเนี่ยจึงไม่มีน้ำไหลออกมาเยอะ น้ำจะไปลงข้างหลังหมด ดังนั้นพอน้ำลงข้างหลังหมด ด้านหน้าจึงไม่เป็นอุปสรรค ดังนั้นคุณสังเกตได้เลยว่าถ้าโครงสร้างของตัวบ้านเนี่ยเป็นประเภทนี้นะครับ เป็นประเภทนี้คือหลังคาเนี่ย slope ลงข้างหลังหมด หลังคาหน้าบ้านคุณใช้แผ่นเมทัลชีทก็ได้ เพราะว่ามันจะโดนฝนไม่ค่อยเยอะหรอก แต่หลังบ้านจะโดนเยอะหน่อยนะ หลังบ้านอาจจะมีเสียงดังนิดนึง แต่หลังบ้านก็แก้ปัญหาด้วยการทำฝ้า มันก็จะช่วยซอฟเสียงลงได้นะครับ ตรงนี้คือไอเดียแล้วกัน ดังนั้นในการเลือกใช้วัสดุคุณควรเลือกตั้งแต่ตัวอาคารของตัวบ้านเลยว่าเวลาฝนตกเนี่ยน้ำมันเทลงมาข้างหน้าเยอะไหม ถ้าเทลงมาข้างหน้าเยอะ โอกาสน้ำที่มากระทบแผ่นมันก็เยอะ เสียงก็จะดังขึ้น ดังนั้นในส่วนนี้ถ้าเป็นบ้านแบบนี้เทลงหลังหมด ข้างหน้าบ้านก็สามารถใช้แผ่นเมทัลชีทได้นะครับ ไม่จำเป็นจะต้องไวนิลอย่างเดียวนะครับ ทีนี้ต่อมาด้วยแผ่นไวนิลที่ผมบอกข้อดีของเขาเนี่ยเสียงจะเบามากๆเวลาฝนตก และข้อดีของเขาอีกอย่างนั่นก็คือนะครับ วัสดุไวนิลเนี่ยจะเป็นลักษณะในการติดตั้งก็คือจะไม่โชว์หัวน็อตนะครับ ลักษณะไวนิลก็คือเป็นลิ้นอย่างนี้ครับคุณผู้ชม เวลายิงน็อตเข้าไปจะยิงปลายลิ้นตรงนี้ ยิงเสร็จแล้วก็ตีประกบ ดังนั้นเนี่ยน็อตมันจะอยู่ตรงที่เราประกบนี่แหละ จะไม่โชว์หัวน็อตข้างบนจะไม่เห็นหัวน็อตเลย ต่างจากเมทัลชีทเมทัลชีทเนี่ยจะโชว์หัวน็อต และหัวน็อตเนี่ยจะประกอบด้วยจุกยาง ถ้าจุกยางเสื่อมนะครับ ตรงนั้นน่ะน้ำจะรั่วลงมาได้ ตรงนี้คือข้อดีของไวนิลอีกอย่างหนึ่งนะครับ แต่ส่วนข้อเสียของเขามีไหม มี อันดับแรกเลยคือราคาจะสูงกว่าเมทัลชีทอย่างมากเลย ราคาสูงกว่ากันเป็นเท่าตัวนะครับ ก็อันนี้คือหลักๆเลย แต่ข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับที่บางคนอาจจะไม่รู้นะ อายุการใช้งานของเขานะครับ ซึ่งแผ่นไวนิลเนี่ยเข้าประเทศไทยมาได้ประมาณ 10 ปีนะ อายุการใช้งานของเขาเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไง แต่เมทัลชีทเนี่ยอายุการใช้งานของเขาคือยาวนานค่อนข้างมากนะครับ เพราะว่าเป็นแผ่นเหล็ก เว้นแต่ตัวเคลือบมันจะลอกนะ มันก็จะทำให้เป็นสนิมได้นะครับ ตรงนี้ฝากเอาไว้ ทีนี้เรามาดูโครงสร้างของเราดีกว่า อธิบายไปไวนิลเมทัลชีทเยอะมาก เรามาดูโครงสร้างกัน เดี๋ยวเราจะไปดูโครงสร้างข้างในด้วยว่าโครงสร้างที่ผมบอกติดตั้งไวนิลเนี่ยติดตั้งยังไงนะครับ เริ่มตั้งแต่หน้าบ้านคุณผู้ชม หน้าบ้านตรงนี้เราใช้เหล็กกล่องนะครับ turn กัน 2 ชั้น ซึ่งเหล็กกล่องตรงนี้นะครับ เราจะใช้เหล็ก6คูณ2ด้านบนนะครับ แล้วก็4คูณ2ด้านล่าง turn กัน 2 ชั้น ตีกรอบรอบด้านเลยคุณผู้ชม ตีกรอบรอบด้านเพื่อที่จะทำให้เป็นกล่องนะครับ แล้วก็ทำการซ่อนแผ่นนะครับ ไม่ได้ซ่อนแผ่นอย่างเดียวนะครับทำการซ่อนรางน้ำด้วย ซึ่งรางน้ำเนี่ยก็จะถูกซ่อนอยู่ด้านในของโครงสร้างตรงนี้คุณผู้ชมนี่เลย รางน้ำจะถูกซ่อนอยู่ด้านในตรงนี้นะครับ รางน้ำตรงนี้นะครับ เราทำการทาสีเป็นสีดำด้านให้เข้ากับหน้าเหล็กนะครับ เพื่อที่จะให้งานออกมาเนี่ยดูแมทชิ่งกันนะครับ ซึ่งรางน้ำตรงนี้นะครับ มันจะ ทาบกับเขาเรียกว่าเหล็กอเสด้านในแล้วก็เหล็กอเสด้านนอกจะทาบกันอยู่เลยนะครับ แล้วซึ่งตรงนี้มันก็จะเป็นชิ้นเดียวกัน ถ้ามองผ่านๆเนี่ยจะมองไม่ค่อยออกนะครับว่าเป็นรางน้ำนะครับ ตรงนี้จะเป็นชิ้นเดียวกับหน้าเหล็กเนาะ ซึ่งโครงสร้างตรงนี้นะครับกรอบรอบนอกเนี่ยเมื่อเราขึ้นเสร็จแล้วเนี่ยต่อไปเราต้องมาขึ้นเสานะครับ เสาที่เราใช้เนี่ยด้านหน้าตรงนี้จะเป็นเสาเหล็กกล่องนะครับ ขนาด4คูณ4นะครับนี่เลย4คูณ4ขนาดก็ประมาณฝ่ามือผมนี่แหละนะครับ ซึ่งหน้า4ตรงนี้เนี่ยจะสามารถรับน้ำหนักแล้วก็รับการกดของหลังคาได้เป็นอย่างดีเลย ซึ่งมันมีความแข็งแรงอยู่แล้วนะครับ เช่นกันนะครับเสาด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นเหล็ก4คูณ4เช่นเดียวกัน ซึ่งเหล็ก4x4 ตรงนี้นะครับก็สามารถตั้งแยกส่วนจากตัวบ้านนะครับถ้าตรงนี้ปกติแล้วช่างเนี่ยเขาจะเอาเกาะกับตัวบ้านเนาะซึ่งสมัยก่อนก็ทำกันเยอะแต่ปัจจุบันเนี่ยเมื่อผมลงคลิปไปนะครับ หลายๆคนก็ตั้งแยกส่วนให้กันหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยเสาแยกส่วนตรงนี้มีความสำคัญนะครับถ้าจะต่อเติมหลังคาหน้าบ้านแนะนำให้ตั้งเสาฝั่งตัวบ้านด้วยอย่าตั้งเสาฝั่งรั้วอย่างเดียวนะครับทีนี้เมื่อเราตั้งเสาเสร็จแล้วเนี่ยเราก็มาขึ้นโครงสร้างนะครับลักษณะของโครงเหล็กเนี่ยถ้าวิ่งทางนี้เขาเรียกว่าเหล็กจันทันนะครับถ้าวิ่งทางนี้เลยนะตั้งแต่ตัวบ้านไปถึงหน้าบ้านเนี่ยเขาเรียกว่าเหล็กจันทันซึ่งเหล็กจันทันตรงนี้เราจะใช้ขนาด3คูณนิ้วครึ่งนะในการวิ่งนะครับระยะห่างของจันทันเนี่ยเราจะอยู่ที่ประมาณ1เมตรนะครับแต่แปของเราก็คือแปคู่แปจะอยู่ฝั่งนี้แปจะวิ่งคู่ฝั่งนี้นะครับแปวิ่งคู่ฝั่งนี้ลักษณะของแปคู่ของเราเนี่ยนะครับจะใช้เหล็กนิ้วคูณนิ้วเหล็กนิ้วคูณนิ้วเนี่ยระยะห่างระหว่างเส้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 5-7 เซนและระยะห่างระหว่างคู่เนี่ยอยู่ที่ไม่เกิน 60 เซนนะครับในส่วนของตรงนี้เนี่ยจะถูกต้องนะครับถูกตามกฎของหลักการมุงแผ่นไวนิลเลยถ้าระยะห่างจนเกินไปนะครับมันจะมีช่องว่างเยอะทีนี้เวลาช่างขึ้นไป service เนี่ยเมื่อเหยียบตรงช่องว่างตรงนี้มีโอกาสแผ่นแตกหักได้เลยนะครับเพราะเขาเป็นพลาสติกนะดังนั้นในการขึ้นแปเนี่ยควรที่จะขึ้นระยะห่างตรงนี้นะครับให้มัน ไม่เกิน 60 เซนโดยประมาณแล้วกันนะครับเพราะว่าคุณจะต้องแบ่งช่องไฟอีกถ้าเอา 60 เซนเป๊ะเลยเนี่ยช่องไฟสุดท้ายมันจะไม่สวยดังนั้นให้คุณหารค่าเฉลี่ยเท่าๆกันแล้วคุณก็แบ่งเท่าๆกันเวลางานออกมามันจะเรียบร้อยแล้วก็สวยงามนะครับในส่วนต่อมาตรงนี้นะครับเมื่อเราวางแปตรงนี้ได้แล้วนะครับได้ระยะแล้วนะครับเราก็ทำการมุงแผ่นไวนิลซึ่งการมุงแผ่นไวนิลเนี่ยแผ่นไวนิลจะมีขนาดหน้ากว้างนะครับอยู่ที่ 45 เซนติเมตรนะครับหน้ากว้างของแผ่นไวนิล 45 เซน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 ความยาวของแผ่นไวนิลนะครับก็คือจะยาวสุดเท่าที่เราสั่งมาเลยอย่างหน้างานนี้นะครับตั้งแต่ตรงนี้จนถึงหน้าบ้านเนี่ยผมกะด้วยสายตานะแผ่นไวนิลเนี่ยจะยาวประมาณ 7 เมตรได้นะครับซึ่งระยะประมาณ 7 เมตรตรงนี้เนี่ยเราสามารถคิดคำนวณเป็นราคาต้นทุนของแผ่นไวนิลได้คุณผู้ชมต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าทุกๆ 45 เซนเนี่ยนะครับจะเรียกว่า 1 แผ่น และความยาว 1 เมตรเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 220 บาทถ้าเป็นแผ่นไวนิลที่มีความมาตรฐานนะ220 บาทตอนนี้ไม่รู้ว่า240หรือยังเพราะว่าขึ้นตลอดราคาขึ้นตลอดนะครับ แผ่นไวนิลสมมุติว่าผมตีไปแบบทุ่นๆละกันนะครับตีไปที่200 บาท1 เมตรที่200 7 เมตรอย่างหน้างานนี้ก็อยู่ที่ 1,400 บาทก็45 เซน7 เมตร 1,400 1,400 1,400 1,400 ซึ่งพอจบทั้งหมดเนี่ยก็ราคาเป็นหมื่นนะครับอันนี้ยังไม่รวมขอบจบหรือขอบเริ่มอีกในการเก็บงานในการจบงานอย่างนั้นราคาจะต่างจากเมทัลชีททีนี้เมทัลชีทส่วนมากราคาเท่าไหร่เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังเลยเมทัลชีทเนี่ยหน้ากว้างอยู่ที่76 เซนคุณฟังดีๆนะ45กับ76เนี่ยมันต่างกันนะ 45อ่ะมันแคบ 76 มันจะกว้างหน่อย 76 เซนหน้ากว้างเมทัลชีทความยาวคิดเป็นเมตรเหมือนกันเมทัลชีทเนี่ยถ้ามีฉนวน PU ด้วยนะครับจะอยู่ที่เมตรหนึ่งประมาณ250 บาทโดยประมาณแล้วกันนะฮะ250 บาท นะครับบางคนบอกว่าเฮ้ยมันก็ไม่ต่างกันมันต่างกันสิมันต่างกันตรงไหนรู้ไหมเมทัลชีทมันกว้างกว่าไงไวนิลมันแคบกว่าไงดังนั้นจำนวนที่ใช้แผ่นมันจะเยอะกว่าดังนั้นโอกาส ในการคำนวณนะก็เอาง่ายๆเลยว่า45กับ76เนี่ยมันต่างกันเกือบครึ่งอ่ะดังนั้นราคาคุณก็ไปบวกเอานะครับตรงนี้เนี่ยอยากให้คุณชั่งน้ำหนักแล้วกันผมเชื่อว่าช่างหลายๆคนเนี่ยไม่มีใครมาเล่าตรงนี้ให้คุณฟังแน่นอนเขาจะไม่บอกหรอกว่าเมทัลชีทหน้ากว้างเท่าไหร่ไวนิลหน้ากว้างเท่าไหร่และให้คุณคำนวณราคาเองไม่มีใครบอกอันนี้คือผมสามารถคำนวณต้นทุนให้กับคุณผู้ชมได้เลยนะครับแต่ราคาของบริษัทก็ยังเป็นราคาของบริษัทนะไม่ใช่เอาต้นทุนแล้วก็มากดราคาอย่างนี้ไม่ได้นะครับเรามีราคากลางของเราอยู่นะครับโอเคใกล้ละใกล้ละคุณผู้ชมใกล้ละฝนใกล้มาละเริ่มมืดละเริ่มมืดละนะครับแต่มืดๆแบบนี้นะครับผมจะได้ test ไฟด้วยไฟที่เราใช้เนี่ยจะเป็นไฟกล่องสี่เหลี่ยมคุณผู้ชมไฟกล่องตรงนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าเราใช้เป็นหลอด bulb นะครับหลอด bulb ก็คือหลอดสามารถเอามือหมุนเปลี่ยนได้ถ้าอนาคตไฟมันขาดคุณไปซื้อเซเว่นมาเปลี่ยนได้เลยนะครับตรงนี้ระยะห่างระหว่างไฟผมให้ที่ไม่เกิน2เมตรตรงนี้โอเคถูกต้องไม่เกิน2เมตรนะครับระยะนี้นะครับอันนี้น่าจะเกิน2เมตรไปนิดนึงนะครับเกินไปนิดนึงถ้าผมแนะนำแล้วกันอย่างหลังเนี้ยใส่4ดวงถือว่าในมุมมองผมนะถือว่าน้อยไปนิดนึงเพราะว่าไฟดาวไลท์เนี่ยเวลาส่องลงพื้นเนี่ยเขาจะส่องลงตรงมันจะไม่ฟุ้งเหมือนไฟซาลาเปาหรือไฟนีออนยกตัวอย่างอย่างตรงนี้ก็ได้อันนี้คือไฟนีออน ไฟนีออนเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยมันจะฟุ้งมันจะสว่างจ้าเลยแต่ไฟดาวไลท์หรือไฟกล่องเนี่ยมันจะส่องลงพื้นนะครับเดี๋ยวผมจะลองเปิดไฟให้ดูไฟเนี่ยเราทำสวิตช์แยกส่วนปิดเปิดนะซึ่งเราทำสวิตช์ใหม่ให้กับคุณลูกค้าเลยเปิดมาคุณตากล้องลองมองไปสิ ต่างไหมปิดเปิดปิดเปิดปิดเปิด ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าไฟที่มันส่องลงมาเนี่ยมันไม่ได้ฟุ้งเหมือนไฟนีออนดังนั้นเนี่ยมันจะสว่างบริเวณนี้แหละดังนั้นผมให้ระยะระหว่างต่อดวงเนี่ยไม่เกิน2เมตรคุณก็ลองพิจารณาดูถ้าเป็นผมนะผมติดให้มันเต็ม cover ดีกว่าและอนาคตถ้าคุณอยากจะ ทำให้มันสลัวสลัวบอกเราได้เราแยกสวิตช์ปิดเปิดให้ได้นะเช่นคู่หนึ่ง1สวิตช์เราจะให้เป็นคู่นะขั้นต่ำนะ2ดวง1สวิตช์2ดวง1สวิตช์ถ้าทั้งหมด6ดวงเราให้ทั้งหมด3สวิตช์เลยนะครับสามารถแยกปิดเปิดได้ดังนั้น การติดตั้งไปแล้วคุณเปลี่ยนหลอดง่ายกว่าเสียเงินครั้งเดียวแต่ถ้าคุณดูว่ามันไม่สว่างคุณติดตั้งทีหลังตรงนี้ค่าใช้จ่ายจะแพงกว่านะครับฝากเอาไว้เนาะโอเคหลังคาตรงนี้ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวต่อไปนะครับผมจะพาไปดูงานหลังบ้านด้านในนะครับตามผมมาเชิญครับ ตอนนี้นะครับผมก็อยู่ในตัวบ้านนะครับแล้วก็ด้านหลังตรงนี้จะเป็นห้องครัวคุณผู้ชมนะห้องครัวตรงนี้นะครับต้องบอกให้เลยว่าเป็นห้องครัวที่เราทำขึ้นใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเป็นเคาน์เตอร์ครัว ปูนแล้วก็ตรงนี้ส่งงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับฝากเอาไว้นะครับสำหรับงานต่อเติมนะครับสนใจ add ไลน์ด้านล่างหรือโทรที่เบอร์ 088-1044-888 นะครับอยากดูคลิปนี้เต็มๆรอชมคลิปตอนต่อไปนะครับออกอากาศต่างกันไม่กี่วันหรอกนะครับอย่าลืมติดตามสำหรับหมู่บ้านอินดี้บางนารามคำแหงนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนสวัสดีครับ